แล้วก็ตามสไตล์หนังซูเปอร์ฮีโร่ยุคใหม่ครับที่ต้องมีการพาดพิงตัวละครคลาสสิกยุคเก่าๆแน่นอน Blue Beetle พาดพิงไปถึงตัวละครอันดับต้นๆของ ดี ซี อย่าง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะครับ เอามาพูดคุยกันแล้วก็เอามา Reaction กันนะครับ ว่าตัวอย่างนั้นๆ มันทำให้เราขนลุกขนพองได้ขนาดไหน ก่อนที่เราจะได้ดูหนังเต็มๆนะครับ และต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีตัวอย่างหนังใหม่ๆ ทั้งตัวอย่างเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ตัวอย่างแบบใหม่เอี่ยมอ่องเนี่ยออกมาไม่น้อยนะครับ แต่หนึ่งในตัวอย่างที่ผมว่าน่าสนใจมากๆก็คือตัวอย่างหนังเรื่องใหม่จาก ดี ซี ยู หรือว่า ดี ซี Universe นั่นเองครับ กับซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่แกะกล่องล่าสุดครับ Blue Beetle นั่นเองครับ Blue Beetle เป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อเมริกันที่สร้างจากตัวละครของ ดี ซี Comics นะครับ กำกับโดย Angel Manuel Soto นะครับ โดยตัวโปรเจกต์เนี่ยเริ่มต้นพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยถูกวางโปรแกรมเอาไว้ให้ฉายทางสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Max ครับ แต่กุมภาพันธ์เมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ มีการเปลี่ยนให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มาฉายในโรงภาพยนตร์แทนครับ โดยตัวละคร Blue Beetle นะครับเริ่มต้นมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วก็กลายมาเป็นตัวละครของ ดี ซี Comics เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ โดยตามหนังสือการ์ตูนเนี่ยทาง ดี ซี มีการปรับเปลี่ยนตัวละคร Blue Beetle พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวแล้วก็พลังของตัวละครนี้ครับ ซึ่งตามหนังสือการ์ตูนเนี่ยตัวละคร Blue Beetle เป็นสมาชิกของ Teen Titans นะครับ รวมไปถึง Justice League ด้วยครับ แต่ฉบับภาพยนตร์คราวนี้ทาง ดี ซี ยู Warner Brothers ทำให้ตัวละคร Blue Beetle ออกมาเป็นอย่างไร ตัวอย่างมาแล้วเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันแล้วมา reaction พร้อมๆกันครับ
Excuse me, Mister Reyes? You finished scraping the gum off that lounger or what?
ดี ซี
Everything right now feels so out of reach.
You always land on your feet, bro. You're Jaime.
ไฮเมไฮเม
Jenny.
Guard that with your life, but do not open it. You went in to get a shots, and all you brought back was a hamburger?
บิ๊กเบลลี่แฮมเบอร์เกอร์
Okay, I don't think it's a burger.
You haven't looked?
อุ้ย
What the hell is that?
นี่ไง
How did you get it to do that?
Blue Beetle
I think he likes me.
เชียร์มาหนังผีเลย
Jaime.
มันดูเจ็บปวดไง
What the?
Post acquired.
Who said that?
คนอาจจะบอกว่าเหมือนแวนอมนะครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนกายเวอร์
Oh, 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 space.
Re-entry systems ready.
Re-entry system ready.
This ain't what you want. This ain't what you want. Oh. What is going on? I just wanna rock.
It's called the Scarab. It's some kind of world-destroying weapon.
Scarab.
It's designed to protect its host.
This ain't what you want.
Sometimes it does what you want, and sometimes it doesn't.
อืม
I, I, I think I cut a bus in half.
The scarab chose you, but it belongs to me.
The love you feel for your family makes you weak.
I just wanna rock. You gon' kill my vibe. Stand on my money, don't know my side.
The universe has sent you a gift, and you have to figure out what you're gonna do with it.
That's my high. One, two, three, four, throw up the five.
Whatever you can imagine, I can create.
โอ้มันดูทำอะไรก็ได้ดีเหมือนกันนะฮะชุดเนี่ย <laughs> Yeah โอ้ โห
Nice choice.
It's like Batman stuff.
Batman's a fascist.
I just wanna rock.
นั่นแหละครับตัวอย่าง Blue Beetle นะครับเอาเรามาดูกันว่าในรายละเอียดของตัวอย่างมีจุดไหนน่าสนใจบ้างครับ ตัวอย่างเปิดมาด้วยการแนะนำตัวละครไฮเม่เรเยสนะครับหนุ่มลาตินซูเปอร์ฮีโร่ประจำหนังเรื่องนี้ครับที่เปิดตัวออกมาแนวเหมือนหนัง comedy ครับเหมือนจะยิ่งใหญ่แต่จริงๆเป็นแค่พนักงานของโรงแรมเท่านั้นครับ
You finished scraping the gum off that lounger or what?
Ah.
ตัวหนังเนี่ยมีฉากหลังอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า Palmera City นะครับคงเป็นเหมือนเหมือนกับ Metropolis ของซูเปอร์แมนหรือว่าก็อตแธมของแบทแมนอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยไฮเม่เรเยสเป็นนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบ แล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิดครับ
Everything right now feels so out of reach.
เราได้เห็นตึกบริษัท Kord Industries นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า Kord เป็นบริษัทวิจัยแล้วก็พัฒนาข้ามชาติยักษ์ใหญ่ครับมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ครับเชี่ยวชาญด้านการกลาโหม ซึ่งตามท้องเรื่องเนี่ยเป็นหนึ่งใน สาม ธุรกิจการกุศลชั้นนำในอเมริกาครับร่วมกับอะไรร่วมกับ Wayne Enterprise ของบรูซเวนหรือว่าแบทแมนนะครับแล้วก็ LexCorp ของ Lex Luthor ที่อยู่ในซูเปอร์แมนนั่นเองครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่ Easter egg นะครับแต่ Kord Industries จะมีบทบาทสำคัญในหนังเรื่อง Blue Beetle เลยครับ
God, that's my life.
ตามตัวอย่างอันนี้เป็นท่ามาตรฐานเลยครับ พระเอกได้กล่องลึกลับ แล้วในกล่องเนี่ยมีอะไรคล้ายๆแมลงสีฟ้าอยู่ครับ ในตัวอย่างเราเห็นมันมาเกาะที่หน้าเลยนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งครับว่า Blue Beetle ไม่ได้เป็นแค่ชุดเกราะไฮเทคครับ แต่เข้ามาอยู่กับร่างกายของพระเอกแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยครับ ในตัวอย่างเราได้เห็นชุดเกราะเต็มตัว แล้วก็มีความไฮเทคระดับที่บินออกไปนอกชั้นบรรยากาศโลกได้เลยแหละครับ เขาให้เราเห็นนะครับว่าไอ้เกราะ Blue Beetle เนี่ยมีลูกเล่นอยู่หลายอย่างครับ โดยชุดเกราะ Blue Beetle ถูกอธิบายว่าเป็นอาวุธทำลายล้างครับ
It's called the Scarab.
ซึ่งตัวละครหญิงที่อธิบายเรื่องของชุดเกราะ Blue Beetle อยู่เนี่ย เธอคือเจนนี่คอร์ดครับ แน่นอนครับ นามสกุลเธอก็คือชื่อบริษัท Kord Industries นั่นแหละครับ เธอเป็นลูกสาวของ Victory Kord ตัวละครที่แสดงโดยซูซาน ซาแรนดอนซึ่งเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้ครับ งานนี้ไฮเม่เรเยสไม่ได้ซวยคนเดียวนะครับ แต่รวมไปถึงวงศาคณาญาติครอบครัวของเรเยสเองครับ โดยการดึงเอาเรื่องของความผูกพันของครอบครัวมาเล่นเนี่ย มันเป็นการเล่าเรื่องในสไตล์ของชาวลาตินอเมริกันครับ ที่ต้องมีเรื่องราวของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอๆครับ
Makes you weak.
ในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นลุงป้าน้าอามาร่วมบู๊กับตัวพระเอกด้วยเลยครับ หน้าตาของ Blue Beetle เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับ Spider-Man นะครับ แต่ความจริงแล้ว Blue Beetle มีความเป็นตัวของตัวเองครับ สามารถสร้างอาวุธได้หลากหลายประเภท ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นที่มาซึ่งคิวบูเจ๋งๆ มากมายครับ
Nice choice.
ในตัวอย่างนี้ฉากนี้ฉากเดียวเนี่ยบอกกับเราได้เลยครับว่าไฮเม่เรเยสไม่ได้เป็น Blue Beetle คนแรก คล้ายๆกับที่สกอตแลงไม่ได้เป็นแอนท์แมนคนแรกอะไรแบบนั้นครับ และในหนังก็น่าจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับ เพราะฉากนี้แสดงให้เห็นถึงชุด Blue Beetle เวอร์ชันแรกๆ ตั้งแต่ยุค สี่สิบ ครับ แล้วตัวคนใส่ชุดก็คือตัวละครที่ชื่อว่าแดนแกเรตนะครับ ส่วน Blue Beetle คนที่ สอง มีชื่อว่าเท็ดคอร์ดคนนี้น่าจะสำคัญครับ เพราะเป็นผู้ก่อตั้ง Kord Industries นั่นเองครับ แล้วก็ตามสไตล์หนังซูเปอร์ฮีโร่ยุคใหม่ครับที่ต้องมีการพาดพิงตัวละครคลาสสิกยุคเก่าๆ แน่นอน Blue Beetle พาดพิงไปถึงตัวละครอันดับต้นๆของ ดี ซี อย่างแบทแมนนั่นเองครับ โดยรวมเนี่ย Blue Beetle จะอยู่ตรงไหนของ ดี ซี ยู ก่อนหน้านี้เจมส์กันออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า Blue Beetle จะไม่เกี่ยวกับ ดี ซี Extended Universe เดิมนะครับ แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ ดี ซี ยู หรือว่า ดี ซี Universe อันใหม่นะครับ ซึ่งถ้าตัวหนัง Blue Beetle ออกมากระแสตอบรับดีเนี่ย ตอนนี้ยังก้ำกึ่งอยู่ยังไม่แน่นะครับ ต้องรอกระแสตอบรับก่อน ถ้าออกมาแล้วคนชอบออกมาหนังรายได้ดีแล้วก็ Blue Beetle อาจจะกลายเป็นหนังเรื่องแรกของ ดี ซี ยู ที่เจมส์กันดูแลก็เป็นไปได้ครับ และนี่แหละครับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง คิดถึงตัวไหน เห็นแล้วรู้สึกอยากดูไหม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Trailer Reaction กับภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle โดยผมจีน Viewfinder นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ได้กับรายการ Trailer Reaction นะครับ ทาง YouTube Major Group นะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ รับรองเราจะหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจมา Reaction กันแบบนี้ แล้วก็เอามาคุยกันแบบนี้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจีน Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Nice choice.
I just wanna Whoa, it's like Batman stuff.
Batman's a fascist.
I just wanna rock.